ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง โอเค ดูแตงกวาญี่ปุ่นดิ ดูความดกของนางดิ เนี่ย ลูกหนึ่ง เนี่ย ลูกหนึ่ง เนี่ย เด็ดได้แล้ว วางไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เด็ดได้แล้ว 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 ดูด้านนี้ดิ อันนี้ก็เด็ดได้แล้ว เอาไว้นี่ ลูกนี้ก็โอเคแล้ว ติดดินนิดนึงเมื่อวานนี้รดน้ำโน้น ต้องดูต่ำๆ เพราะว่าเขาเป็นตั้งแต่โคนต้นเนี่ย นี่เขาจับลูกตั้งแต่โคนต้นนะ นี่ ดกมาก เก็บแตงกวาไทย แตงขี้ไก่ อยู่ไหนนะ โอเค ลูกนี้ ลูกขนาดนี้กำลังพอดี จิ้มน้ำพริกกะปิ มีอีกไหม ต้องดูโคนต้นจะดี เพราะว่ามันใบมันบัง ตรงดี ไม่คดไม่งอจะบังนิดนึง เนี่ย จับทุกขั้วเลย เนี่ย หนึ่ง สอง ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง โอเค บวบงูพี่น้องกำลังจับหมาก เนี่ย ข้างบน แล้วก็ข้างบน อันนี้หน่วยนี้พอสิได้เก็บแล้วเนาะ เก็บรถ เด็ดยากแหละโอเค ลูกนี้ก็คือกัน เด็ดได้แล้ว ค่ะเช้านี้ก็มีโหระพากะเพราแมงลัก แล้วก็ถั่ว แล้วก็บวบงู แล้วก็ยอดฟักทอง วันนี้ส่ง เป็นแบบเซตผักรวม เป็นชุดส่งให้ น้องแม่บ้านประมาณ3หลังคาเรือน